รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
โอ้ยใครเนี่ยหล่อมากหัวตายควายเป็นลม เฮ้ยผมเองนะครับตอนเช้าอย่างนี้ผมลืมแบบหิวหิวต้องหาอะไรกินอร่อยนะฮะ
สวัสดีครับ รายการลุยสยามวันนี้ จะพาทุกคนไปพบกับขนมไทย อีกหนึ่งเอกลักษณ์ และวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนาน นอกจากความสวยงามและรสชาติที่หวานอร่อย เสน่ห์ของการทำขนมไทยในแต่ละชุมชน ก็ยังมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันครับ และวันนี้ Teacher Greg จะพามาดูวิถีการทำขนมไทย กันที่ชุมชนเกาะเกิด จังหวัดอยุธยาครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกาะเกิดที่จังหวัดอยุธยานะครับได้ยินว่าที่เกาะเกิดจะมีขนมไทยแบบโบราณแท้จริงนะครับถามชาวบ้านนะครับคุณลุงสวัสดีครับผมมาหาขนมไทยนะครับ ที่เกาะเกิดนะครับไปทางไหนครับ
ต้องไปหาเขาที่โน่นที่บ้านเขาน่ะ
อ๋อโอเค ทางนี้ ทางนู้น ทางนี้ไม่มีอะไรไปทางนู้น นี่แหละนะครับขนมไทยโบราณ โอเคถึงแล้วชุมชนท่องเที่ยว ริมน้ำเจ้าพระยาบ้านเกาะเกิด มาถูก
วิถีคนชุมชนเกาะเกิดจะทำการเกษตร ปลูกผักกันมานานแล้วครับ และด้วยที่นี่เป็นชุมชนทำขนมโบราณ มาตั้งแต่สมัยยุคกรุงศรีอยุธยา จึงทำให้ชาวบ้านก็มีฝีมือการทำขนมไทยได้หลากหลายชนิดครับ แต่ลุยสยามวันนี้จะพาไปรู้จักกับขนมโบราณหาทานยาก อย่างขนมกง ขนมสามเกลอ และขนมข้าวยาคู แล้วถ้าอยากรู้เรื่องขนมไทยก็ต้องมาหาป้าลำพูน เพราะป้าเขาเป็นประธานชุมชนของที่นี่ครับ
อยากลองนะครับ
อ้าวลองกวนเลย
เดี๋ยววันนี้นะครับเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยป้าสอน
ครับ แล้วจะทำยังไงนะครับ
จากข้าวเหนียวเม็ดกวนไปเลย เดี๋ยวไหม
เฮ้ย
อืม คนคน กดด้วยต้องกดให้ถึงก้นกระทะ
เหมือนออกกำลังกายนะครับ
ออกกำลังกาย เดี๋ยวให้นักเลงลองชิม
ครับขอบคุณครับ
อ่าลองสิระวังร้อนนะ
ครับ
เป็นไงลูกรสชาติเป็นไง มันมัน
หวานเหนียวนิดนึงแต่อร่อยใช้ได้อร่อยมาก
ร้อนนำ <laughs> อร่อยลูกอร่อยจะได้ มันยังไม่ได้ที่
แค่นี้ก็อร่อยอยู่แล้ว แล้วคุณป้าคิดว่าขนมไทยอร่อยที่สุดคืออะไรครับ
โหมันตัดสินไม่ได้เลยมาอร่อยทุกอย่าง
ผมด้วยว่าเลือกไม่ได้
อร่อยทุกอย่างใช่เลือกไม่ได้
ต้องลองทุกอย่างนะครับ
ต้องลองต้องลองทุกอย่าง
แค่นั้น
ตรงนู้นน่ะที่ว่าเรียกเกาะเกิดตรงนู้นน่ะเมื่อสมัยค้าขายพระนารายณ์รุ่งเรืองที่เรือสำเภาล่มอ่ะนี่มันก็เลยกู้ไม่ได้มันก็เลยเกิดเป็นตะกอนทับถมเป็นดินเป็นต้นไม้เขาเลยชื่อว่าเกาะเกิด
ครับ ใช่ตอนแรกผมว่าไม่เคยทำไมเรียกว่าเกาะเกิดผมแบบหาเกาะไม่เจอเลย
ไม่เจอเนี่ยลูกเนี่ยเนี่ยใช่นะแล้วก็เกิดดู
มันอยู่นู่น โอ้ชีวิตดีดีบรรยากาศดีมาก
ใช่ ใช่ลูก
คุณป้าครับก่อนกินขนมไทย ต้องพูดถึงขนมไทยจะมีหน้าตาแบบไหนอะไรยังไงครับ
ก็แล้วแต่รูปแบบของขนมอย่างขนมหม้อแกงเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูอย่างขนมหม้อแกงเนี่ยเขานึ่งปิ้งแบบโบราณจะใช้ถั่วไม่ใช้ไข่บางที่จะใช้ไข่เหมือนสังขยาแล้วใช้อบเลยแต่ตรงนี้จะใช้ปิ้งถ่าน
ครับ
แต่เป็นถั่ว
อ๋อ ครับ
แล้วก็อย่างขนมกงนี่ก็เป็นประวัติยาวนานมาก
ขนมก้งใช่ไหมครับ
ขนมกงใช่แล้วขนมสามเกลอมันใช้เป็นขนมมงคลจะเป็นอีกรูปแบบนึง
อืม โอ้โหแสดงว่ามีขนมไทยเยอะมาก
เยอะมากลูกเยอะมากเลยแล้วก็แล้วแต่ชนิดว่าประวัติมาเป็นยังไงยังไงหรือเกสจะลองชิมก่อนก็ได้หรือใครไปดู
อืมผมอยากรู้นะครับเพราะว่าเคยชิมหรือเคยเห็นนะครับแต่ไม่รู้ลึกไม่รู้จริงนะครับมันมาจากไหนจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวขนมอะไรนะ
ขนมข้าวยาคูขนมข้าวยาคู
ข้าวยาคู ได้แล้วนะครับขนม
เนี่ยขนมข้าวยาคูได้ได้ กะทิราดเลยลูก
ครับ
ที่ราดเนี่ย
อืม น่ากินนะครับแต่หน้าตาจะดูแปลกดีไม่เคยเห็นเลยครับ
ใช่ ใช่ เนี่ยขนมไทยดั้งเดิมเราเลยลูกที่ประพูนเล่าประวัติเมื่อกี้โบราณดั้งเดิมเลยตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเลย
ดั้งเดิมแบบโบราณ รสชาติอร่อยแต่ไม่ไม่หวานมาก
ใช่ลูกนิ่ม ไม่หวานมากลูกและจะนิ่ม
และชุมชนเกาะเกิดก็ยังมีอีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจมากครับผมเข้ามาแล้วก็เห็นเครื่องมือทำขนมแบบเก่าๆซึ่งป้าบอกว่าของพวกนี้ก็มีอายุมากกว่าร้อยปีครับ แล้วคุณป้าครับสมัยก่อน ยุคโบราณนะครับคนไทยจะมีขนมเหมือนกันหรือเปล่าหรือมันมันต่างกันยังไง
มีเยอะลูกแต่ตอนก่อนนี้โดยมากที่นี่จะทำนาหรือมีบางครอบครัวก็ทำขายที่ไม่ได้ทำนานะแต่ก็ขายเล็กๆน้อยแต่ส่วนใหญ่จะทำนา
อืมอืม
ทำนาเยอะหน้าว่างก็หาปลาแต่เวลาขนมไทยเนี่ยจะทำกินกันเวลาเข้าพรรษาออกพรรษามีงานบุญ
อ๋อมีเทศกาล
ใช่
โอ้ลองแค่นี้มีความสุขอยู่แล้วนะครับแต่อยากเห็นของจริงด้วยนะครับ
ค่ะ เอางั้นไปเลยเดี๋ยวไปดูของจริงที่ทำเลยบ้านป้าสละ
โอเคไปกันเลยนะครับเราจะนั่งขั้นนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะ จ้ะ นั่งไหม <laughs> นั่งกันนี้เดี๋ยว
ผมอาสาเป็นควายนะครับเดี๋ยวจะลาก
เดี๋ยวพระคุณนั่งเกตลาก
สมัยก่อนคนชุมชนเกาะเกิดจะทำขนมกันอยู่ใต้ถุนบ้านทำกันเกือบทุกบ้านเลยครับแต่มาวันนี้ถึงแม้คนจะทำน้อยลงแต่มีกลุ่มคุณป้าที่ยังทำขนมสูตรโบราณอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขนมไทยแบบโบราณนั้นเขามีวิธีทำกันอย่างไรครับ
อ๋อนี่แหละนะครับ
อันนี้ลุงนึกแนะนำนี้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณป้าสวัสดีครับ
อ่า
อ่า
ผม
สวัสดีค่
ปลาสละลูก
คุณลุ
ะ
ลุงนึก
งครับสวัสดีครับ
จ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วทำอะไรอยู่นะครับ
ก็ทำขนมค่ะ ขนมกงสามเกลอแล้วก็ปิ้งขนมหม้อแกงอยู่ค่ะ
เอ๊ะอยากรู้นะครับ
ขนมตะโก้เปียกปูน
อืม
น่ะ
มีมีประวัติอะไรบ้างนะครับขนมกง
ประวัติเนี่ยเหรอคะ ก็มันโบราณเขาก็มาใช้ใส่แต่งงาน เอ่อเทศเทศกาลออกพรรษาเข้าพรรษาเขาก็ใส่ฉลอมถวายพระ
ครับ
ใส่บาตรถวายพระ
โอ้ไม่ธรรมดามีความพิเศษ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำไงก็ต้องมีคาดอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าขนมกง
ลุงกง
ถ้าวงเฉยๆก็ไม่ใช่ขนมกง
อืม ถ้าเป็นวงเฉยๆก็เป็นโดนัทเฉยๆนะครับ
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
<laughs> ใช่
<laughs> อ่า
ค่ะ
สุดยอดนะครับเพราะว่าผมเป็นเป็นคนอเมริกาเรามีแค่โดนัทเป็นวงกลมแต่เราไม่มี
ค่ะ ค่ะ ไม่มีคาดอย่างนี้ไม่ใช่
ความหมาย
ใช่
ขนมกง
อย่างนี้
ใช่
ไม่มีความหมายค่ะ
เขาสอนในตัวเขานะสอนในตัวนะเกณฑ์ลงขึ้นนะวงกลมกงกรรมวงเวียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหมคนละออกแบบออกพรรษาเนี่ย
อ่าใช่
กลมหยุดทำอะไรให้คิดเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยเรียกเป็นขั้นเป็นตอนแล้วสะดุดสะดุดเหมือนว่าให้คิดว่าไหนผิดไหนถูกให้หยุด
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่า
คิดเนี่ย
มันก็อยู่ในวง
เก่งไหมคนโบราณเราเลย
<laughs>
กินแล้วต้องมีคติสอนใจสอน
โอ้ยดีมากเป็นวิธีการสอน โอ้ยอยากรู้วิธีการทำด้วยนะครับ ถ้าเป็นขนมกงจะเริ่มจาก
ต้องไปทอด
ตอนไหนครับ
ถั่วเขียวเอามาคั่วค่ะใส่กระทะคั่วพอมันแห้งดีไม่ให้มันเป็นเปียกอ่ะก็เอาไปใส่ครกตำเลยค่ะ
อืม ตามเลย
ค่ะตำให้ละเอียดแล้วก็เอาแร่งร่อน
อืม
ร่อนให้ละเอียดเป็นแป้งเลยเหมือนแป้งแล้วนี่แหละร่อนจนหมดกากแล้วถึงจะเอามาเคี่ยวน้ำตาลให้เป็นยางมะตูมแล้วเอามานวดกับข้าวตอกก่อนข้าวตอกก็ตำให้ละเอียด
ต้องนวดด้วย
อ่านวดให้เหนียวมันถึงจะเป็นแบบนี้เป็นแบบ
อ๋อ
หลายขั้นตอน
นี้เห็นไหม หลายขั้นตอนเนี่ยนวดแล้วให้มันเหนียวอย่างนี้
ครับโอ้ละละเยอะมาก
และขนมกงหรือบางคนจะเรียกว่าขนมกงเกวียนจะนิยมกันมากในจังหวัดแถวภาคกลางครับ เขาจะใช้เป็นขนมมงคลอย่างหนึ่งในพิธีขันหมากงานแต่งงานด้วยความเชื่อว่ารูปทรงกลมๆของขนมหมายถึงการหมุนไปข้างหน้าหรือความก้าวหน้านั่นเองครับ
แต่นอกจากขนมกงมีขนมอะไรอีกนะ
ขนมสามเกลอค่ะ สามเกลอ
อ๋อ
ก็ขนมมงคลเหมือนกัน แต่ใช้ในก็ใช้ได้ทุกงานกินเปล่าๆได้กินอะไรได้ทุกอย่างกินกาแฟก็ได้กินอะไรก็ได้แต่เป็นขนมแต่งงานเป็นขนมมงคลเหมือนกัน
กินเปล่าก็ได้
กินเปล่าได้
ได้ค่ะ ลองกินเลยค่ะ
กินเนี้ยกินได้หรอกเพราะว่ากินได้เพราะมันสุกแล้วทุกอย่าง
กินได้ค่ะ ค่ะลองกินดูเลยค่ะ
อร่อย
แต่ยังไม่ได้ชุบ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
หวานนิดนึงนะครับ
หวานอันนี้จะ
อร่อยไหม
อร่อยดีครับ
หวานหน่อย
ค่ะอร่อยดีค่ะ
อืม
เวลาแต่งงานเขาก็จะให้ติดกันสามอันอย่างเงี้ย
มะพร้าว
ครับ ติดทำไมสามอันครับ
ติด ทอดให้ติดกันจุ่มแป้งแล้วไปทอดให้ติดถ้ามันแยกจากกันจะใช้ไม่ได้
อ๋อเหมือนเราเป็นเป็น คู่ชีวิตนะครับ จะอยู่
ค่ะ
ขนมเสียง
ตลอดกัน
คู่ชีวิต
ทาย
อย่างนี้
ค่ะเปลี่ยนทาย
อ่าขนมเสียงทายไม่ให้แตกแยก
อืม
ไม่ให้แตกแยกจากกัน
สุดยอดขนมไทยมีความหมายดีด้วย ไม่ใช่แค่อร่อย หวานนิดๆนะครับ ไม่ได้หวานมาก กรอบ หอม ครบทุกอย่างนะครับ ชีวิตดีดีที่บ้านผมนะครับ เราไม่มีความเชื่อกินก็กิน แค่นั้น แต่ที่ไทยขนมมีความเชื่อด้วย เราจะมีสามชิ้นเหมือนว่า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดตลอดไปนะครับ เสมออย่างนี้ เป็นความหมายที่ดีชอบ แล้วคำว่าเสียงไทยนะครับ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า fortune นะฮะ fortune ไม่ได้อ่านว่า fortune นะครับ ก็เป็น fortune คล้ายๆกับเพลงอะไรนะ Fortune Cookie วง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ผมจะเสนอเพลงใหม่นะครับ เพลงชื่อว่า ขนมสามเกลือเสียงไทยนะครับ โอ้ขนมสามเกลือ Fortune Dessert อร่อยเฮ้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 วู้ฮู้แล้วขนมสามเกลือนะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ก็มีมะพร้าว
ครับ
ข้าวเม่า
อืม
น้ำตาลถั่วถั่วเขียวคั่ว
ครับ
แล้วก็งา ผัด
โอ้โห
กันแล้วก็มาใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วไปผัด
หลายอย่างนะครับ
ขยำรวมกันขยำ
แต่ตอนนี้ขาดมะพร้าวให้ไปช่วยเลย
ตอนนี้ขาดมะพร้าว
โอ้เราจะทำยัง
อ่า
ยังไม่ได้
ไง
อ่า
ก็ต้องไปสอยที่ต้นสิคะที่ต้นมี
เดี๋ยวผมจะช่วยให้
ค่ายได้เลยค่ะ
กว่าจะทำขนมไทยออกมาได้ ผมว่ายากแล้วนะครับ ยิ่งจะให้ผมขึ้นไปเก็บมะพร้าวอีก โอ้โห คิดหนักเลยนะฮะ แต่ยังดีที่ได้มาเจอน้องแคทเซียนเก็บมะพร้าวประจำหมู่บ้าน เจอน้องกำลังปิ้งขนมหม้อแกงอยู่ครับ ผมขอชิมหน่อยได้ไหมครับ
ใช้ถั่วโดยเฉพา นี่แน่นี่แน่ร้อน ร้อนร้อนร้อน
<laughs> นั่นแหละอร่อย
เป่าหน่อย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 
ควันออกจากปากเลยก็อร่อยอร่อยมาก
อร่อยแต่ว่าร้อน
อืมแล้วให้ที่จะช่วยอะไรไหม
ก็ ใบตองยังไม่พอเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยแต่ขาดใบตองตอนเนี้ย
เราใบตองมันมันมาจากตรงกล้วยใช่ไหมครับ
ต้องไปตัดต้องไปตัดที่ต้น ใช่ค่ะไปตัดที่ต้น
โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่ตรงกล้วยนะครับ
เนี่ยเนี่ย เอากล้วยก่อนตัดใบกล้วยก่อน
อืมไปนี่นะ
เออ เออนั่นแหละอย่างนั้นต้องใช้งั้น
อ่าคุณแค่มาวัดความสูงตัดเลย
เออ
โอ
นั่นแหละอ่า
้
นั่นแหละ
ไปนี่นะ
อ่าใบ
หนึ่งสองน่า
อ่า
วู้ฮู้ได้แล้วนะครับใบตองมันร้อนไม่ต้องห่วงนะครับมีใบตอง
<laughs>
ถ้าฝนตก ไม่มีปัญหาเลย คุณป้าครับใบตองมีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ใบตองมีประโยชน์ทำขนมไทยทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มจะห่อจะนึ่งจะอะไรได้หมดเลยและส่วนหัวปีนั้นก็เอามาแกงแกงเลียงไอ้ส่วนต้นกล้วยไส้ข้างในเนี่ยก็มาแกงได้อีก
ครับ กินได้โอ้โหกินได้ทุกอย่าง
กินได้จะต้มจะนี่ใช้ทั้งต้นเนี่ยประโยชน์ทั้งต้นเลย
ใช่นอกจาก กล้วยก็กินได้หมดนะครับ
อืม กินได้ทั้งหมด ไป
ใบตองมีแล้ว ขาดอะไรครับ
อืม ก็ขาดมะพร้าว
มะพร้าว
ประพูนจะให้ขึ้นต้นเนี้ยไหวไหม
ก็ เดี๋ยวพาไปซื้อดีกว่านะครับมันมันสูงสูง
ลองต้องลอง
ต้องลองมันลิงนะครับเจี๊ยกเจี๊ยก
ต้องลองก่อน อ่าถ้าไม่ไหวจริงเคยไปซื้อลอง
ครับ ผมเข้าใจแล้วว่ากว่าจะได้ขนมสามเกลือสักหนึ่งชิ้นต้องใช้ส่วนประกอบหลายๆอย่างช่วงหน้ามาเอาใจช่วยผมเก็บมะพร้าวกันครับ
มะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากเลยนะครับนำมาใช้ทำเป็นอาหารและเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของขนมไทยหลายๆชนิดเราไปลุ้นกันว่าฝรั่งอย่าง Teacher เกรกจะปีนไปเก็บมะพร้าวได้ไหมครับ
คุณผู้ชมนะครับ
ไหว ไหม
Teacher Greg เตรียมตัวไม่รู้ว่าจะตายพลีหรือเปล่านะครับจะถอดรองเท้าถุงเท้าด้วย พอแล้ว <laughs> ยาก
แล้วจะทำยังไงจะได้กินนะ
เอ่อแค่เชิญครับ
อ้าวอ้าวอ้าวลองดิอ้าวลองไหมจอย
อ๋อ เรามีอุปกรณ์ช่วยนะครับ
อุปกรณ์ช่วย
อู้ทำไมไม่ได้บอกตอนแรกนะครับ แค่สู้สู้แค่สู้สู้
อ่า
เฮ้ย
อ้าวได้แล้ว
ได้แล้วนะครับมะพร้าว
มะพร้าวใบตอง
เหนื่อยแล้ว
ได้แล้วเหนื่อย
ต้องต้องมีอะไรอีกนะ
เดี๋ยวมีทำขนมข้าวยาคูเดี๋ยวไปถามบ้านนายเยาสิ
ครับ
ว่าเขาจะขาดอะไรเปล่าอีกหลายอย่างไหมถ้าหลายอย่างสู้ไหวไหม
สู้
โอ้ไปเดี๋ยวไปถามก่อนไปถามนายเยาก่อนนะว่าเขาขาดอะไร
สู้ต่อเลยครับ วันนี้เราต้องขอบคุณคุณแคทนะเสียสละ เป็นโชเฟอร์เป็นผู้ช่วย ได้หมด
เดี๋ยวนี้ป้าพูนจะแนะนำนี่นายเยาลูก
ครับสวัสดีครับผม
นายเยาทำขนมข้าวยาคู
ขาดอะไรครับ
อืม
ใบเตย
ใบเตย
ขาดลืม
ให้น้องแคทพาไปหาใบเตย
ใบเตยไปหาไปหาที่ไหนดีครับใบเตย
ต้องไปบ้านป้าลำพูนนะจ๊ะ
พูนที่สวนที่เราผ่านเอางั้นเดี๋ยวเราไปหาใบเตยเลยมาให้นะเยา
ครับ ได้ครับ
ไป
เดี๋ยวเราจะกลับมานะครับ
กลับมา
เมื่อต้องออกไปหาใบเตยมาให้ป้าเยาคราวนี้ผมขอเปลี่ยนกับน้องแคทมาเป็นโชเฟอร์สุดหล่อเองนะฮะ รถแสลงแบบนี้ไม่น่าจะยาก
นั่งตรงๆตรงๆเดี๋ยวลงถนนอ่าตรงๆประพูนหัวใจจะวายแล้วนะ
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วลูกตรงนี้
จะมีต้นใบเตยนั่นเองนะครับ
มีต้นใบเตยใบเตยหอมเนี่ย
หอมหอม
อันเนี้ยใช้ได้
ใช้ได้เนาะแต่ก่อนอื่นนะครับต้องถามว่าการขับรถเป็นไงบ้างนะครับ
อืม อืม โอ้ ประพูนร้อนแค่เท่าพอขับรถขึ้นรถโอ้โหมันร้อนอีกสามเท่าเลยอะเก่งหมดเลย
<laughs> เก่งมากเลยแต่ใบเตยนะครับ ต้องต้องเลือกยังไงครับ
เนี่ยอันเนี้ยใช้ได้เลยลูก
ครับ
ตัดนี่เลยตัดยอดอ่ากระจากนั่นแหละลูกแรงเลย
โอเคจะตัดเลย
นั่นแหละนี่เนี่ยใช้อย่างนี้เลยเพราะเดี๋ยวนี้มันก็แตก
ได้แล้ว อืม นี่ไงคุณคุณผู้ชมนะครับใบเตย
เนี่ยมันเป็นเตยหอม ใช่
ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า pandan นะครับ pandan
แผ่นดิน
ครับ pandan เก่งมาก pan มันมันแบบวางแพนแล้วดินมันดินที่มันแบบสีน้ำตาล pandan
<laughs> อืมแผ่นดิน
ผมหาของมาได้ครบแล้ว ได้มะพร้าวที่ป่าสลัดเขาจะเอาไปใช้ทำใส่ในขนมสามเกลือ และได้ใบตองที่จะเอาไปใช้รองขนมเวลาทำขนมเสร็จเรียบร้อยครับ
ไปถึงไหนกันมาคะมาแล้วเหรอคะ
อ่าอ้าวเนี่ยอ้าวคุยสิ
ไปหาวัตถุดิบนะครับใบเตยหอมดีนะครับ
อ่าใบเตย ใบเตย
ใบตองและ
ไม่ต้องมะพร้าว
ค่ะ
มะพร้าว
ใบเตยไม่ใช่ของป้าไม่ใช้ใช้ใบตองกับมะพร้าวค่ะ
อ๋อไม่ใช่เอางี้เดี๋ยวกลับไปให้ไปเยาก่อนนะ
อ่า
ครับ
เยานะเยาเอออันนี้ไม่ใช่
จ้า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 ใช้ใบตองกับมะพร้าว
ใจนี้
แต่จะบอกว่า
ไปได้ที่ไหนมา
เก็บ
อ่า
มะพร้าวคะ
มะพร้าว ไม่ง่ายนะครับ มันยากนิด
เป็นไงมั่ง
ค่ะ
เดียว
อืม
ลำบากไหมสอยสูงไหม
ก็นิดนึงนะครับ แต่มัน
<laughs>
ต้องมีขาดไม่ได้
ค่ะ ค่ะต้องขาดไม่ได้เลยค่ะต้องใช้มะพร้าว
ขาดไม่ได้ต้องต้องมีมะพร้าวด้วย
ค่ะได้แล้วค่ะพร้อมเพรียง
แล้วทำไงพอพร้อมไป
ทั้งใบตองและมะพร้าว
มะพร้าวใบตอง
ดีมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมนะครับทีชูแกจะลองเสียงท้ายไม่ใช่แบบนี้ลองทอดนะครับ
ถลุขึ้นมาก่อนเอาใส่แล้วชุบลงไปชุบแป้งให้มิดอันให้มิดอันให้มิดแป้งให้แป้งมิดนั่นแน่แน่แน่ให้แป้งมิดเลยนั่นแหละ
เป็นไงบ้างคุณป้า
อ่าใช้ได้ใช้ได้แต่ค่อยๆหยอดใช้ได้ค่อยๆหยอดลงไปอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดจากกันนั่นแหละ
<laughs> ใช้ได้เนาะ โว้ย
ได้ได้แล้วได้ได้
มีควันด้วยแล้วชุดแรกเป็นไงบ้างครับใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช้ได้นี่นะใช้ได้นี่ก็แยกจากกันแล้ว
อือหือแล้วขอขอบคุณคุณป้านะครับ
ดีดีดี ค่ะ
สำหรับความรู้ผมได้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
มีเครื่องเล่นด้วย
ค่ะ
แล้วเฮ้ยลืมใบเตย
ค่ะ
ไปทำขนมต่อครับ
ค่ะไปทำขนมต่อ
ครับเดี๋ยวผมจะ
ค่ะ
สตาร์ทรถไปแล้วนะเดี๋ยวสตาร์ทรถ
ค่ะค่ะสตาร์ทรถ
รุมรุม <laughs> ลุย
อ่า
ป้าหายไปไหนครับ
สงสัยหลับแล้วรอไปเก็บใบเตยนานหลับไปแล้วมั้ง
สวัสดีครับคุณป้าอยู่ไหมครับ
นายยาว
รอจนหลับไปสามตื่น
<laughs>
อ๋อ
นั่นเห็นไหม
แล้ว
ขออภัยนะครับต้องเก็บ
เห็นไหม
จ้าเก็บใบเตยสดสด
ใบเตยสดสดหอมหอม
อ่าใช่อ้าวไป
หอมหอม
แต่พร้อมแล้ว
จ้ะ
อ่ะล้าง
แล้วจะถามว่าต้อง
เราต้องเอา
ใช้ใบเตยเพราะว่ามันมีกลิ่นหอมใช่ไหมครับ
จ้ะกลิ่นหอมแล้วก็ทำให้เป็นสี
สีเขียว
อ๋อสีเขียว
สีเขียวจ้ะเดี๋ยวเราล้างก่อนนะ
อ่าล้างอันนี้เก็บไว้พวกนี้อีกได้
อันนี้พอก่อนเดี๋ยวเราก็เอา
ครับ
พอแล้ววันนี้
มาหั่น
และใบเตยที่พิธีกรของเราหามานั้นก็มีประโยชน์สามารถนำมาตำกับรวงข้าวอ่อนแล้วเมื่อคั้นน้ำออกมาก็จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติที่อร่อยของขนมข้าวยาคูครับ
ใบเตยทำให้สีของกันสีเขียวแล้วยังบำรุงหัวใจได้อีก
มีอายุวันนะอายุยืนและก็มีพละกำลัง
อืม
ได้แล้วขนมข้าวยาคูของเรานะครับสดสดร้อนร้อนๆอร่อยไปกินที่ไหนดีเนาะ
เดี๋ยวไปที่ริมน้ำใต้ต้นมะกอกดีกว่าไปนั่งรวมกิน
โอ้ไปชมวิวเรากินขนม
อืม กินขนมเดี๋ยวขนมแล้วขนมกงขนมมะแกงไปกินรวมที่นั่นเลย
ครับ
กินให้อ้วนไปเลยวันนี้
โอ้อ้วนอยู่แล้วนะครับจะมีลูกขอสักกล่องหนึ่งกลับบ้านได้ไหมครับ
<laughs> อ้วนแล้ว ใช่ อ่าได้ไหม
อืมได้จ้ะเดี๋ยวให้หมดนี่เลยจ้ะ
ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
อืมจ้ะ
กินไม่ไหวกินไม่หมดนะครับ
ไม่ไหวนะเดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อน
ได้ครับ ขอสักชิมหนึ่งนะฮะ
อืม
ไม่มีวันลืมนะฮะ อร่อยมาก
ใช่ใช่
แล้วขนมไทยมีเยอะมาก มากมายนะครับ
เป็นหลายร้อยชนิดเลย
หลายเลยนะครับ
อืม
แต่ผมว่ามีไอเดียใหม่นะครับ มีอยากสร้างเมนูใหม่นะครับ เหมือนว่าเราจะผสมวัฒนธรรมไทย
อืม
กับวัฒนธรรมฝรั่ง
อืม
เราจะเพิ่มขนมปัง เพราะว่าที่บ้านผมเราจะกินขนมปังบ่อยมากเกือบทุกวันเลยนะครับแล้วสมมติว่าเรามีขนมปังเอามาจุ่ม
อืม อืมอืม อืม
หรือจิ้มนะครับ
อืม
เรากินต่อจะดีไหม
อืมลองไหม ลองมีขนมปังมาจำสิ
ไม่ลองไม่รู้นะครับ
อ่า ลองขนมปังสิ
ขนมปังมา แล้วสุดท้ายจะถามว่าในอนาคตนะครับ อยากเห็นอะไรเกิดขึ้นสำหรับขนมไทยหรือเกาะเกิดนะครับ
ที่ก่อเกิดก็ตอนนี้ก็ทำอยู่แต่พระพุทธก็อยากเห็นที่คนมาเที่ยวเด็กรุ่นใหม่ได้มาและได้ต่อยอดสานต่อขนมไทยของโบราณเราเนี่ยนะอันนี้อยากเห็นมาก
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยพระพุทธได้ดีมากเลยนะประโยชน์
ได้
จะได้จากขนมปังแล้วมาจิ้มแทนสังขยาเนี่ยกับประโยชน์คุณค่าของน้ำนมข้าวขนมข้าวเลยไหมลูก
ครับ
อืม
มีค่ามากนะครับ
มากเลยลูกอันนี้จะเอาประจำไว้ที่ศูนย์ก็เกิดนี่เลย
โอ้ขอให้กินทุกวันนะครับไม่มีวันเบื่อ
ทุกวัน
กินได้ทุกวันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ลูก
มาชุมชนเกาะเกิดวันนี้ประทับใจความน่ารักของคุณลุงคุณป้าทุกคนครับทำให้ผมรู้จักขนมไทยโบราณมากขึ้นสอนผมทำขนมไทยให้ชิมขนมไทยอร่อยอร่อยและยังได้รู้เรื่องราวความเชื่อของขนมไทยที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตและประเพณีของคนไทยที่ฝรั่งอย่างผมต้องทึ่งในความคิดของคนไทยสมัยก่อนฉลาดมาก และพยายามส่งต่อเคล็ดลับมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าจนถึงกลุ่มคุณป้าที่ตั้งใจอนุรักษ์คุณค่าของขนมไทยไว้ให้ลูกหลานนะครับ
แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ได้ความรู้ ได้มีเพื่อนใหม่นะครับ
อืมได้สนุก
สนุก มีความ อิ่ม อิ่มใจด้วยนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จ้าขอบคุณจ้ะ
ครับ และสำหรับวันนี้ทีเจเกรกและป้าปูนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วจะกินต่อ
ใช่ จ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลุย
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ